เหมือนจะไม่เสียงดังนะคะ ดูสงบเสงี่ยม แต่ความจริงมันไม่ใช่ค่ะ มันเริ่มแล้ว เริ่มไม่กลัวคนนะคะ เริ่มหาเรื่องหมา หาเรื่องไก่ หาเรื่องทุกสิ่งอย่าง กิบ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 ไอ้กิบ ไอ้กิบมานี่แล้วมะ กิบกิบ ดูนะคะ เหมือนจะเชื่องเนาะ เคยเชื่องค่ะ เขาบอกว่าเคยเชื่องนะคะ เดี๋ยวนี้เริ่มร้าย ดู เริ่มจ้องหาเรื่องละ หมาอยู่นี่นะคะ น้องมันนี่สู้เขาลูก โอ้ยอี้ระวังลูก อี้ระวัง นี่นะคะ เสียงจริงมาแล้วนะคะ ดูซิมันจะไป ศึกหมากับห่านนะคะ อีกตัวนะคะ ดู จะรอดไหม บอกแล้ว เนี่ยค่ะ ตัวดี อันเนี้ยตัวดี เห็นอย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ย เห็นดราม่าอย่างเงี้ยเนี่ย กัดไก่กัดห่านไปหลายตัวแล้ว อันเนี้ยมันเลว มันเลว ดูลิ้นมันก่อน เอาล่ะ แล้วห่อลิ้นแล้วลูก โชว์ลิ้นสิ เดี๋ยวลิ้นดำอย่างเงี้ยเนี่ย ลิ้นดำอย่างเงี้ยเนี่ย อย่า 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 โจอี้ก็โดน โจอี้เรียบร้อยค่ะ เคยกัดไปหลายตัวแล้ว แต่ตอนนี้โจอี้ไม่ทำนะคะ โจอี้เป็นหมาที่ดีนะคะ โจอี้ไม่ดื้อค่ะ ไอ้นั่นไว้ใจไม่ได้ ดอลล่า โอ้ย ดูลิ้นมันสักก่อน นี่หมาลิ้นดำเนี่ยไว้ใจพี่ได้ อ่ะ นี่พี่ใหญ่เขาอะค่ะ กิ๊บ โอ้ย โดนอีกแล้ว ฝูงนี้เขาจะนิ่งๆนะคะ เขาไม่ยุ่งอะไรกับใคร แต่อย่าไปยุ่งอะไรกับเขา ไอ้กิ๊บ กิ๊บกิ๊บ มาเร็วมาทางนี้แล้วกิ๊บกิ๊บ